ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ ฟาร์มเอร้อยเอ็ดสิพามาเปิดราคาควายนะครับ ควาย หนุ่มตัวหนึ่งกับแม่สาวท้องตัวหนึ่งนะครับพามาเปิดราคาควายสองตัว ไปชมบรรยากาศกันกันครับ บรรยากาศ สวน ฟาร์มเอร้อยเอ็ด นี่แหละครับ นี่สิพามาเปิด สองตัวครับนี่ ไปไปชมกันครับ ครับผม พามาเปิดราคาควาย ตัวแรกนะครับ นี่เป็นควายผูนะครับเป็นควายผู ลูกไส้ เก้าเจริญนะครับเป็นควายผูลูกไส้เก้าเจริญ ควายตัวนี้สูง ร้อยยี่สิบเก้านะครับสูงร้อยยี่สิบเก้า นี่ครับหันหน้ามาพี่นะครับ หันหน้ามาทางนี้ ควายลูกไส้เก่าเจริญสูงร้อยยี่สิบเก้า เขาใหญ่ครับควายตัวนี้ โค่นเขาใหญ่ นี่ครับ ควายน้อยอยู่ครับอายุสิบเดือนสูงร้อยยี่สิบเก้าหันหน้าพี่นะครับ สูงร้อยยี่สิบเก้าเบิ่งโค่นเขาเขาเลยครับ โอ้ยเพิ่งได้สิบเดือนหนึ่งครับโค่นเขาบักใหญ่เลยครับนี่ครับ ขวัญสองทางก็ดีครับนี่ ขาก็ใหญ่ๆแข้งขาใหญ่นะครับนี่ เล็บก็สวย เป็นลูกไส้เก่าเจริญสิบเดือน สูงร้อยยี่สิบเก้า ครับ อนาคตดีนะครับควายตัวนี้ หน้าเพิ่นก็ใหญ่นะครับกินหญ้าดีครับควายตัวนี้เชื่องเชื่อง บ่ดื้อนะครับ บ่ดื้อ อันอันหยาไม่นะครับ นับหันหันหน้าไม่นะครับ เออนี่นะครับเอานี่ให้เพิ่นเบิ่ง เต็มเต็มชัดๆเลยครับนี่ โค่นเขาใหญ่ครับควายสิบเดือน ควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเปิดราคาไว้ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาท ใบหลอดเอกสารครบด้วยครับควายตัวนี้ใบหลอดเอกสารครบ ไปเบิ่งทางข้างเพิ่น นี่นะครับ โตดีนะครับ เบิ่งทางท้ายนี่ ท้ายก็หางใหญ่นะครับ เงาหางใหญ่ นี่ครับประกันตำหนินะครับ ประกันตำหนิ สนจิตสนใจนี่โทรมาต่อรองได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับอยู่ฟาร์มเอร้อยเอ็ด นี่นะครับเบิ่งโค่นเขาเหรอครับ โค่นเขาวันซ้ำแขนผมนะครับนี่โค่นเขาใหญ่ก็แขนผมหมดละ โค่นเขาใหญ่ซ้ำขวดเหล้าผมนะครับนี่ เอาไป คุ้มฝูงหรือเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้ครับ เกิดจากแม่สูง ร้อยสี่สิบสองนะครับควายตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสอง สนจิตสนใจโทรมาต่อรองได้ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่ท้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับมาชมตัวที่สองกันนะครับนี่เป็นควายสาวท้องแรกครับ อันนี้เป็นควายทองนะครับควายสาวท้องแรก ท้องประมาณ แปดเดือนกว่าจะเก้าเดือนแล้วครับควายสาวท้องแรก ควายตัวนี้ท้องบิ๊กเบิร์ดนะครับ ท้องพอบิ๊กเบิร์ด นี่นะครับ สวยครับ ควายตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้านะครับ ควายสูงร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า เป็นควายสาวท้องแรกสายพัฒนา ผสมกับพอบิ๊กเบิร์ดไว้ ประกันท้องนะครับควายตัวนี้ประกันท้อง ประกันท้องประกันตำหนิ นี่ครับ สวยๆครับหางกับ ท้ายสวยนะครับนี่ท้ายกลมปิดเลยครับนี่ท้ายมะนาวตัดนี่ยืนดีครับ นี่ของกระบวมแล้วล่ะครับ ประมาณ แปดเดือนกว่าเก้าเดือนนี่นะครับควายตัวนี้ ควายสาวตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สามหมื่นเก้าพันบาท ต่อรองกันได้ครับ สามหมื่นเก้าพันบาท อันหันหน้าเพิ่นมาเบิ่งเลยครับ นี่ เบิ่งเลยครับ ตาแต้ม แต้ม ตาแต้มคักเลยครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ นี่
ข้อก็มีอ่อง
มีอ่องข้อ ราคา พอฟังนะครับ ราคา สามหมื่นเก้าพันบาท ต่อรองไหนครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อยู่ฟาร์มเอร้อยเอ็ด พิกัดอยู่ที่บ้านดู ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านดู ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาเอาทางหนามาให้เพิ่นเบิ่งอีกนะครับ นี่แหละครับ ทางหนาเพิ่น พอเลี้ยงครับ ราคานี่เกษตรกรพอจับต้องได้ครับ บ่แพงเกินไปครับ ราคาสามหมื่นเก้าต่อรองกันได้อีกครับ นี่ครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองกันได้เด้อครับ อยู่ฟาร์มเอร้อยเอ็ด มื้อนี้เปิดราคาควายอยู่สองตัวนะครับ ฝากช่องสุริยา channel นำเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ